กินยาไปแก้ปวดไปค่อยยังชั่วหน่อยที่แรกคิดว่าจะไปทำงานไม่รอดซะแล้วพี่น้องเลย ที่จริงใส่ซีดด้วยนะอย่างนี้เลยพี่น้อง ใส่ซีดพิซซ่า เดี๋ยวอาจจะเอ่อ เอา เก็บไว้ก่อนแล้วก็ ไปซื้อซีดมาใส่ให้ใหม่ ทุกทีจะมีซีดติดด้วยนะ จำมาจากที่ทำงาน เจ้านายยายปาก็ชอบดัดแปลงเหมือนยายปาแหละ เสร็จ นี่ค่ะ มันฝรั่งต้มต้มไม่ต้องเละนะพี่น้องต้มพอที่ซ้อนแล้วจิ้มทะลุได้แล้วก็เอามาเนี่ยพี่น้อง นะ แล้วก็ถ้าถ้าถ้า ถ้าเราตอกไข่ใส่แล้วก็เอาซีสผสมนะ อร่อยพี่น้องหรือไม่ไม่หรือไม่ก็ไม่ต้องใส่ไข่นะใส่ซีสแล้วก็ปั้นเป็นแผ่นๆน่ะนะคะ ที่ร้านเขาจะมีไอ้ตัวตัวตัวปั้นของเขาเนาะนะคะ เราไม่มีเราก็ใช้มือเอานะคะปั้น ให้มันเป็นเป็นเหมือนอ่าเป็นก้อน ก้อนแบนๆน่ะนะคะ ทำเป็นกลมๆแบนๆน่ะนะคะพี่น้อง นะคะหนาประมาณสักอืมข้อนิ้วหนึ่งเพราะมันฝรั่งมันสุกแล้วนะใส่ซีดลงไปก็ได้นะเอาไป แล้วก็ทาเนยกับกระทะนะแล้วเอาลงไปนาบทั้งสองข้างนะให้มันสุกเนาะ อร่อย ไม่รู้ว่าก้อนซุป กุราดมันจะโอเคไหม ละลายยัง กลัวมันบ่แซ่บใส่รสดีไปสักหน่อย เป็นก้อนเนี่ยไม่เคยทำกินสักที เติมความแซ่บของนกลงไป ใส่ผงนัว ยังไม่ละลายเลย ยังเป็นก้อนอยู่เลย ผง ผงซุปยังเป็นก้อนอยู่เลย